เทียบตัวต่อตัว ห้า ตำแหน่งสำคัญ บีจีท่าเรือ ใครแกร่งกว่ากัน บีจีปทุมยูไนเต็ดเตรียมเปิดสนามลีโอสเตเดียมรับการมาเยือนของการท่าเรือ เอฟซี วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบ นาฬิกา ซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดทางเพจ บีจีปทุมยูไนเต็ด และการท่าเรือ เอฟซี เทียบ ห้า ตำแหน่งสำคัญ บีจีปทุมยูไนเต็ด กับการท่าเรือ เอฟซี ใครจะแกร่งกว่ากัน